สิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีช่วยประชาชนคนไทยดูแลรากฟันเทียมนะครับโดยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือว่าสปสช.ได้ร่วมกับมูลนิธิทันตนวัตกรรมทำวิจัยเพื่อผลิตรากฟันเทียมจากฝีมือคนไทยร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์จาก3มหาวิทยาลัยนะครับก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ผลิตและทดลองจนได้ผลเป็นอย่างดีและได้รับการรับรองมาตรฐานสากลจากทุกองค์กรด้านทันตกรรมต่างๆทั่วโลกนะครับซึ่งรากฟันเทียมนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า PRK นะครับย่อมาจากคำว่าพระราม 9นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงจุดริเริ่มโครงการที่มาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงห่วงใยราษฎรและทรงมีพระประสงค์ให้ผู้สูงอายุได้มีสุขภาพช่องปากที่ดีโดยเฉพาะการได้รับรากฟันเทียมอย่างเท่าเทียม ขณะนี้สามารถผลิตรากฟันเทียมได้ปีละ 100,000 ชิ้นนะครับซึ่งประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ 2 ในเอเชียที่ผลิตรากฟันเทียมที่ได้มาตรฐานเพื่อใช้งานได้เองถัดจากประเทศเกาหลีใต้นะครับซึ่งรากฟันเทียมนี้มีมาตรฐานระดับสากลนะครับแล้วก็มีราคาถูกกว่าการนำเข้าถึง 10 เท่านะครับโดยปัจจุบันทางสปสช.ได้บรรจุให้เป็นชุดสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ผ่านการวินิจฉัยจากทันตแพทย์ว่าควรได้รับรากฟันเทียมก็จะได้รับการรักษาทันทีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีปัญหาช่องปากสุขภาพฟันที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาได้มีคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีมากขึ้นก็เป็นสิทธิ์บัตรทองรักษาฟรีช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่เป็นผู้สูงอายุสำหรับการได้รับรากฟันเทียมนะครับท่านก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยพยาบาลในพื้นที่นะครับก็อาจจะต้องมีการลงทะเบียนและรอคิวซึ่งเป็นไปตามระบบตามความเหมาะสมนะครับสำหรับรากฟันเทียมฝีมือคนไทยได้มาตรฐานสากลครับ